ครับวันนี้ก็ จะมารีวิวนะครับในเรื่องของ อ่าการ เอาของ เก่า <laughs> เอามารีไซเคิลใหม่ อันนี้นะครับจะดู เป็น ก็เอาปูนมานะครับเอาปูนมาเรามาทำลายให้เหมือนคล้ายๆลายไม้ แล้วก็ มีตัวอักษรตัวอักษรนี่ก็เป็นปูนทั้งหมดนะครับนี่ ก็ลายตามใจชอบเลยนะจะเอาลายแบบไหนเพราะไม้มันก็มีลายหลายแบบแล้วแต่ แล้วก็เมื่อปูนแห้งเรียบร้อยนะครับสีแรกเลยก็คือเราจะเอาสีดำลง สีดำลงเรียบร้อยนะแล้วก็นี้ก็จะจะเอาสีเหลืองสีแดงสีอะไรนะก็เอาไป เสร็จแล้วเราก็จะใช้ วานิชเงานะครับลงทับไปอีกทีหนึ่งเนี่ยสีก็จะออกมาเป็นแบบนี้ อพอลายไม้มันจะมีลายสีดำสีแดงเป็นโอ๊กดำโอ๊กแดงโอ๊กเหลืองแล้วแต่เราจะชอบอันนี้ก็จะออกโอ๊กเหลืองนิดๆแล้วก็ส่วนอันนี้ก็เป็น ปูนทั้งหมดนะครับก็จะใช้เน้นในเรื่องของสีทอง อ่าอันนี้ก็เอามาทำเป็น สิ่งที่เราประดิษฐ์หน้าบ้านของเราได้นะครับ นี้นะครับถือว่าเป็นงานชิ้นแรกที่ผมทำคราวนี้พี่น้องก็มาดูชิ้น ต่อไปนะครับหรือว่าชิ้นที่สองที่ผมผลิตขึ้นมานะครับอันนี้ก็จะเป็นเก้าอี้ ม้าปูนเก่านะครับที่ นานแล้วนะครับก็ จะ ใช้ประโยชน์อะไรก็ยังมันดูแล้วไม่ไม่สวยงามนะครับก็เลยคิดประดิษฐ์ขึ้นมา ก็นะครับทำแบบสไตล์เหมือนงานชิ้นแรกนะครับก็คือเอาปูน มานะครับเราก็จะมี งะสิ่งที่เราจะทำที่แรกก็คือเราจะมีเป็นตะแกรง ตะแกรงที่เราเอาใช้กันไก่ด้วยอะไรนะเอามาใส่เสร็จแล้วก็เอาปูนมา ฉาบทั้งสองอันเลยนะพอปูนหมาดๆแล้วก็จะเล่นลายตามใจเราชอบเลยนะเป็นคล้ายๆลายไม้ เมื่อปูนแห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเอาสีดำนะครับปูนทุกอย่างนะครับที่จะลงก็คือสีดำลงไปก่อนแต่คราวนี้ส่วนเห็นเป็นสี เหลืองเหลืองแดงแดงอะไรพวกนี้เราก็เอามาทาทับทีหลังครับเมื่อเป็นแห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะอันนี้เป็นตาไม้อะไรเราก็เล่นไป ลวดลายอันนี้เราสังเกตว่าเราจะเล่นด้านบนเพราะเราจะไม่มันจะมีส่วนนูนส่วนตรงที่นั่งเราก็จะให้มันเรียบหน่อยที่พิงก็เช่นเดียวกัน เพื่อที่จะไม่ให้เรานั่งแล้วสะดุดทางก้นเราด้วยทางที่พิงเราจะเน้นด้านนี้นะครับ ส่วนด้านนี้เราขาเดี๋ยวมันจะทำทำนี้มันจะมันจะโดนแล้วก็เอาเรียบๆที่นั่งที่พิงตรงนี้เราก็เอาเรียบๆเมื่อสีเราลงตามเราพอใจแล้วเราก็จะเอาในเรื่องของ วานิชเงานะครับ มาลงมันก็จะเพิ่มสีสัน ของการเหมือน ไม้ไม้เก่าเป็นไม้จริง ก็จะออกมาเป็นรูปแบบนี้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นงาน ชิ้นที่สองที่ผลิตขึ้นมาเดี๋ยวมันจะมีอีกนะครับที่ เป็นเก้าอี้เก่าเดี๋ยวจะทำให้คล้ายๆกันให้หมดนะมันก็จะดูเป็นทรงครับก็ นะครับ ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นงานชิ้นที่สองนะครับที่ผมทำขึ้นมา ส่วนอันนี้ก็จะเป็น สิ่งที่ผมประดิษฐ์ขึ้นมา นะครับก็จะเป็นในเรื่องของโอ่งเก่านะครับเอามารีไซเคิลใหม่ก็เอาปูนนะครับก็อย่างว่าขั้นแรกก็คือต้องมีตะแกรงหุ้มก่อนนะแล้วก็เอาปูนโบกนะแล้วอันนี้เราก็จะเล่น ลายต้นไม้อะไรก็ว่าไปอ่าแล้วแต่เราจะคิด นะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่อท่อมาแล้วก็เอาตะแกรงใส่แล้วก็ปูนโบกก็ทำลายให้เหมือนอ่าลายต้นไม้เก่าๆนะครับแล้วก็เอามา ใส่แล้วก็เอามาผสมผสานกันอ่าเป็นน้ำ อ่าน้ำพุล้นอ่าเป็นน้ำพุล้นนะครับแล้วก็ อ่าทำไปนะครับอันนี้ก็จะลงมาแล้วก็นี่ก็ไปอีกชั้นหนึ่ง อันนี้ก็ถือว่าเป็น งานชิ้นที่สามนะครับส่วน อันอื่นๆก็นี่ ประเภท อ่าอันนี้นะครับจะเป็น กระถางต้นไม้อ่าแล้วก็โน่นนะครับนี่เป็น เป็นลาย <laughs> คลาสสิกหน่อยพวกนี้นะครับ อืมแล้วก็มาทำเสริมแต่งเนี่ยพวกนี้ นะครับเนี่ย เป็นลายต้นไม้เก่าๆอืม เนี่ย วันนี้นะครับก็ขอ จบนะครับในเรื่องคลิปที่ผมเสนอไปนะครับหากว่ามีท่านใดนะครับ ชอบใจหรือว่าสนใจก็ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ